ใครหารถ เอส ยู วี ดีเซลนะครับ ราคา เจ็ดแสน กว่าฟังทางนี้ครับ วันนี้ผมมี BMW X สาม นะครับ สองจุดศูนย์ ดี HighLine F ยี่สิบห้า ยอดนิยมครับ ราคาพิเศษที่อื่นขาย แปดแสน กว่านะครับ วันนี้เราขายพิเศษ ราคาพิเศษเพียงแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ไมล์ สองแสน กว่า เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้ KNOW Name จะพารีวิวรถที่มีคนออเดอร์มาเยอะมากนะครับ BMW นะครับ X สาม สองจุดศูนย์ ดี HighLine นะครับ เอฟ ยี่สิบห้า ผมขอเอาออกก่อนไม่ไหวแล้ว พูดยาก ตอนนี้อยู่คนเดียวนะครับ คุยได้ อยู่กลางอยู่อยู่กลางแดดด้วย วันนี้เป็นรถยอดนิยมนะครับ เป็นยอดนิยมคือวันนี้เป็นรถ เอส ยู วี เครื่องดีเซลสำหรับคนที่ต้องการประหยัดน้ำมันนะครับ ผมมีตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับเป็นตัวก่อน แอล ซี ไอ นะครับ เป็น X สาม F ยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Twin Power Turbo ตัวนี้เป็นเจเนอเรชันที่สองนะครับ จริงๆใช้เครื่องตัวเดียวกับ บี เอ็ม Series สาม เลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้ากับเกียร์ แปด สปีด ตัวนี้ไมล์นะครับ สองแสนเก้าหมื่น แต่ผมบอกเลยว่าสภาพโดยรวมถือว่าดีนะครับ รถคันนี้เราขายตามสภาพเลย สภาพช่วงล่างดีหมด ออปชั่นเยอะมากนะครับ มี iDrive ตัวเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ มีทั้งนาวิด้วย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่ารถตัวนี้น่าสนใจขนาดไหนครับ ไปดูกัน
Check the mic and make sure it sound right, boy.
โอเคครับ มาดู Spec ของ BMW X สาม ตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ ดี HighLine นะครับ โฉม F ยี่สิบห้า รถตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสอง รถยอดนิยมนะครับ เพราะเป็นเครื่องดีเซล มีแต่คนหา บี เอ็ม ดีเซลทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวนี้เครื่องเป็นดีเซล สองจุดศูนย์ Twin Power Turbo นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้ากับเกียร์ แปด สปีด ตัวเดียวกับ บี เอ็ม Series สาม เลย เราขายสภาพสภาพราคาถูกเต็มที่เลยนะครับก็คือข้างนอกขาย แปดแสน กว่านะครับ วันนี้ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ มาดูข้างนอกนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสอง แล้วนะครับ ไฟนะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นไฟเลนโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ไฟตัดหมอกนะครับ สภาพยางนะครับ เป็นยางมิชลินขอบ สิบแปด นะครับ ยางโดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับ ช่วงล่างดีเลย สีอาจจะมีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาไปเก็บนิดหน่อยได้เลยนะครับ เราขายสภาพแบบนี้นะครับ เพราะเราขายถูกกว่าตลาดเยอะมากนะครับ อ่า เดี๋ยวดูเครื่องกันนะฮะ ดูสภาพภายในนะครับ รถไม่มีชนหนักนะครับ อันนี้เราได้รถมาเราล้างให้ดูเลยนะครับ ล้างดูสดๆเลย น็อตไม่ได้ขยับนะครับ รถนะครับ รอยอาร์คเดิมนะครับ คานเดิมเนาะ นี่ครับ รอยเดิมๆยังอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นสี Black Sapphire Metallic นะครับ นี่เดิมๆนะครับ เนี่ยเลขเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้เลขตัวถังอยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยเดิมทั้งหมดนะครับ รถสภาพเดิมไม่มีชนหนักนะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ ไฟ เนี่ยยังมีสติ๊กเกอร์เดิมอยู่เลยนะครับ รถคันนี้แค่เป็นรถดีเซลที่วิ่งเยอะนะครับ อ่ารอยอาจจะมีรอยเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับ เก็บได้ครับ แต่ผมแนะนำถ้าซื้อไปนะครับ ผมจะแนะนำลูกค้าหลายๆท่านว่าซื้อไปเนี่ย ถ้าเป็นรอยเล็กๆน้อยๆเนี่ย แนะนำให้เก็บรอบคันมันจะสวยกว่านะครับ เราเป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วนะครับ มีรอยนะ โอเค กุญแจนะครับ คู่นี้เป็น keyless แล้วนะครับ ปี สองพันสิบสอง จะเป็น keyless แล้วนะครับ กุญแจอยู่นี่นะครับ เนี่ยเป็น keyless เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดก็แค่เอามือเปิดอย่างนี้ได้เลยนะครับ ข้างบนมีแหลกหลังคานะครับ ยางขอบ สิบแปด โดยรวมถือว่าดีนะครับ อ่า สภาพข้างหลังนะครับ ไฟก็เป็นไฟแบบนี้นะครับ สภาพข้างหลังผมว่าโดยรวมถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันนะฮะ ปี สิบสอง นะครับ ฝาหลังจะยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็น สิบสาม หรือ สิบสี่ ฝาหลังจะเป็นไฟฟ้านะครับ มันก็จะเพิ่มออปชันแค่นั้นเองนะครับ เพราะเครื่องตัวเดียวกันนะครับ อ่า ข้างหลังนี่คือรถที่ต้องบอกว่าดูแล ผมว่าโอเคนะ คือรถใช้งานนะครับ เครื่องดีเซลรถใช้งานก็ ดีเซลมันเอาไว้ใช้อยู่แล้วนะครับ รถไมล์แท้เราขายไมล์แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในเดี๋ยวครับ ข้างสภาพข้างในเป็นยังไงบ้าง
Check the mic and make sure it sound right, boy.
โอเคครับ กุญแจนะครับ ภายในคันนี้นะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ ตัดกับสีลายไม้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราเบิกให้นะครับ ถ้าพี่ไม่ต่อราคาเราเบิกให้เลย สภาพโดยรวมนะครับ เนี่ยเบาะเดิมๆนะครับ เนี่ย รถสองมือนะครับ มีประวัติเข้าศูนย์ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรนะครับ อ่า เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ กุญแจอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทรถให้ดูนะ นี่ เครื่องเดินนิ่งดีนะครับ โอเค นะครับรถนะครับไมล์สองแสนเก้านะครับ จริงๆ เครื่องดีเซลอย่างที่ผมบอกนะครับ ว่ารถอ่ะซื้อมาใช้อยู่แล้วนะครับ รถผมว่าสภาพดูสภาพดีกว่า ไมล์อาจจะดูได้ระดับหนึ่งนะครับ ราคาเลยถูกลงเยอะนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยจะเป็น multifunction แบบนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยเบาเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆมันต่างก็แค่ สิบสาม สิบสี่ นะครับ ตัวนี้พวงมาลัยจะเป็นโครเมียมตัดขอบอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดนะครับ ตรงกลางนะครับ เป็นจอสีเรียบร้อยแล้วนะฮะ ให้ดูตรงกลางนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อ่า โอเค นี่ก็เป็นปุ่มโทรศัพท์นะครับ ไฟก็เป็นไฟออโต้เรียบร้อยนะครับ ไฟตัดหมอกหน้าหลังนะครับ คอนโซลสะอาดนะครับ ดีเลยนะ จอนะครับ เป็นจอ iDrive ตัวเต็มตัวใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ จอตัวนี้นะครับ อ่า เข้าว่าเล่นอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Music Collection นะครับ External Device นะครับ มี Bluetooth Audio เรียบร้อยนะครับ วิทยุโทรศัพท์นะครับทุกแมปนะครับ พร้อมทั้งหมดแล้วเรียบร้อยเลยนะครับ โอเคครับ มาดูเมนูต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็น Office เป็น Mention Service นะครับ Hotline Setting ต่างๆนะครับ โอเค On board นะครับ ตัวนี้นี่ผมบอกนะครับ Consumption เขาเคลมไว้ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ จริงๆ มันได้ประมาณ สิบ กว่าอยู่แล้วนะครับ มันจริงๆ มันเครื่องตัวเดียวกับเอ่อ บี เอ็ม Series สาม นะครับ แล้วแต่แต่ผมว่าอัตราเร่งดีนะครับ ดีเซลมันประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว เขาเคลมไว้ที่ สิบหกถึงสิบแปด เลยนะครับ ถ้าไม่ได้เหยียบอัตราเร่งมากๆนะครับ ภายในโดยรวมถือว่าตามสภาพนะครับ ก็คือถือว่าสวยเครื่อง ผมใช้อย่างนี้ดีกว่าว่าเอ่อให้ดูที่สภาพเครื่องเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นแอร์ครับ เย็นเจี๊ยบนะครับ เย็นเจี๊ยบมากๆเลยนะครับ วิทยุนะครับ อันนี้เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า แปด speed นะครับ โหมดจะปรับโหมดได้ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ Sport Plus นะครับ มี Sport Display ด้วยนะครับ เหยียบจะความรู้สึกจะสนุกขึ้นนะครับ มีรอบเหยียบขึ้นจะมันจะมีตัว fix รอบบอกนะครับ แล้วก็ Sport Comfort แล้วก็ Eco Pro นะครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็นช่วยตัวช่วยลงเขานะครับ นี่เขาจะบอกตัวช่วยตรงนี้ลงมานะครับ อันนี้เป็น park sensor นะครับ อันนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ เบาะนะครับ โดยรวมถือว่าสวยงามมากนะครับ อ่า อุปกรณ์เล่มรถนะครับ อยู่ในนี้นะ โอเคนะครับ ผมว่าโดยรวมถือว่าดีนะครับ ดูเบาะข้างหลังนะครับ เบาะไม่ได้ใช้เลยนะครับ รถดีเซลผมว่ามันเป็นสภาพพร้อมใช้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าครับว่ารถสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ โอเคครับ ได้เห็นรีวิวนะครับ BMW X สาม นะครับ ตัวนี้เป็น F ยี่สิบห้า สองจุดศูนย์ดี HighLine นะครับโฉม F ยี่สิบห้า นะครับ เป็นรถยอดนิยมเลย ออปชั่นครบ มี iDrive ตัวเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ Push Start Keyless เรียบร้อยนะครับ สภาพหนังโดยรวมดีนะครับ รถไม่มีชนหนักเลย สภาพเดิมๆ ไมล์สองแสนเก้าหมื่นนะครับ วันนี้ราคาพิเศษนะครับ ที่อื่นขาย แปดแสน กว่านะครับ วันนี้ปี สิบสอง เครื่องดีเซล เราขายเพียงแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครสนใจนะครับ ก็โทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 นะครับ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หก หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายฝากติดตามช่อง KNOW Name เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ อยากให้เราทำรีวิวอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ
It sound right, boy.